ยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้านะครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ดเก้าเก้า
อืมอ๋อตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วทีแรกเราอยู่ที่
ครับผม โคราชครับ
โคราชทีแรกเราอยู่ที่ค่ายไหนนะ
ส.ปลื้มจิตครับ
อืมเราเปลี่ยนมาอยู่ที่นี่แล้วอืมมาอยู่ที่นี่นานยัง
ครับผม ยังครับเพิ่งขึ้นมา
อ๋อเพิ่งขึ้นมา
ครับผม
แล้วเรามีใครซ้อมอยู่ใครที่นี่มีใครเป็นผู้ซ้อม
ก็ เยอะอยู่ครับ
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายทีเด็ดกันเนาะก็คือช่วยๆกัน
ครับผม ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อ่าแล้ววันนี้เราเจอกับสิงห์โดมทองเคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่ครับ
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับผม ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ก็ฝีมือเหมือนกันครับ
อืมเราวันนี้ระวังเกมวางแผนไง
บังตีนซ้ายครับ
อืมแล้วก็ไปคือไปตามสไตล์เรา
ครับผม
เราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้ไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่จำได้ปะ
จำไม่ได้ครับ
คือต้นมกราหรือว่ากุมภาหรือว่าปีที่แล้ว
ปีหน้าปีที่แล้ว
ปีที่แล้วคือช่วงมก
ประมาณเดือน เดือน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 ที่แล้ว
อ๋อ
ประมาณ
ก่อนโควิด
เดือนสิงหาครับผม
อ๋อต่อยก่อนโควิดอ๋อสิงหาปีนู้นปีที่แล้วนู้นเลยเลยก็คือปีแล้วนะ
ครับ ครับ
เนาะโอ้ไฟต์นั้นต่อยใครจำได้ไหม
ล่าสุดน่าจะต่อยกับไพโรจน์น้อย
อืมเป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
อ๋อพลิกแพ้เขาหรือแพ้ขาดเลย
แพ้น็อกครับ
อ๋อไปพลาดแล้ววันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
จำไม่ได้ครับ
อืมแล้ววันนี้เราต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
มีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
ก็คือสบายสบายเนาะ
ครับ
แล้วพอเราหยุดไปโอ้โหยาวปีนึงเลยเนาะอืมแต่ ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนระบบหายใจสบายสบาย
ไม่มีครับ ไม่มี ครับผม
อืมเอาเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครราชสีมา
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
แฟน เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับผม
ขอบคุณครับ